สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ swu News ทางสถานีโทรทัศน์ Swu Channel มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันนี้พบกับผมกิตตินันท์บุตรเคียนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวอธิการสุจันศรีนิสิตคณะศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ
swu News ในวันนี้ก็จะได้นำเสนอข่าวสารสาระน่ารู้ตลอดจนกิจกรรมต่างๆไปยังคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
ค่ะก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีมหากับเดือนกุมภาพันธ์ด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ก็เริ่มต้นมาแล้วนะคะและพิเศษนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความพิเศษของเดือนกุมภาพันธ์ทุกๆปีนั่นก็คือวัน
วาเลนไทน์นั่นเองนะครับเป็นวันแห่งความรักที่มีการพูดถึงกันว่าควรจะแสดงความรักกันในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าการแสดงความรักนั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องแสดงในวันวาเลนไทน์นี้เท่านั้นค่ะเพราะว่าเดือนนี้พิเศษมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าถือว่าสี่ปีจะมีหนึ่งครั้งนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ที่มีถึงยี่สิบเก้าวันค่ะและเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็เป็นปีเป็นปีที่มีเดือนกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเก้าวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาใช้ชีวิตในปีนี้ถึงสามร้อยหกสิบหกวันนั่นเองค่ะเราก็สามารถมอบความรักให้กับคนที่คุณรักหรือว่าคนรอบข้างของคุณได้ถึงสามร้อยหกสิบหกวันนะคะยังไงก็อย่าบอกรักกันแต่วันวาเลนไทน์นะคะ
ครับและก็แสดงความรักกันกับทุกๆคนที่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรากันด้วยนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ข่าวแรกวันนี้นะครับมศวปรับหลักสูตรครูสอนศิลปะแบ่งปันประสบการณ์จากศิลปินหลากหลายนางสาวราวิวรรณ วันวิชัยอาจารย์สาขาวิชานาฏศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเปิดเผยว่า รายวิชาศิลปกรรมการสร้างสรรค์และชุมชนเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้นิสิตเกิดแรงบันดาลใจที่จะนำวิชาชีพทางศิลปะไปสร้างสรรค์พัฒนาชุมชนนิสิตที่เรียนวิชานี้ส่วนใหญ่จะเป็นนิสิตครูศิลปะทั้งสี่แกนวิชาซึ่งได้แก่ศิลปะการแสดงศึกษาดนตรีศึกษาดนตรีไทยดนตรีศึกษาดนตรีสากลและทัศนศิลปะศึกษาซึ่งนิสิตครูในสี่แกนวิชานี้ต้องนำความรู้ทางศิลปะออกไปสอนนักเรียนในระดับชั้นที่หลากหลายต้องออกไปทำงานในชุมชนเป็นผู้นำชุมชนในหลายๆพื้นที่ดังนั้นหน้าที่ครูจึงไม่ใช่เพียงแค่การสอนศิลปะแบบเดิมๆเท่านั้นที่ส่วนใหญ่เน้นความบันเทิงเป็นเครื่องราชูปโภคเพื่อความสนุกสนานหากแต่ศิลปะในปัจจุบันนี้มีบทบาทมากกว่านั้นมากศิลปะได้เข้ามารับใช้สังคมช่วยเหลือสังคมเยียวยาสังคมได้มากมายซึ่งวิชาศิลปกรรมการสร้างสรรค์และชุมชนนิสิตที่ต้องออกไปสร้างสรรค์สังคมนั้นต้องมีแรงบันดาลใจที่มากพอรูปแบบการเรียนจึงได้เชิญบุคคลที่ทำงานด้านศิลปะต่างๆมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานเพื่อกระตุ้นแรงบันดาลใจให้นิสิตได้สร้างสรรค์งานต่อไป
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวรอบรั้วทางมหาวิทยาลัยของเราค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรานะคะก็ได้จัดโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกสาธารณะเพื่อเป็นบัณฑิตในอุดมคติไทยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรพงษ์สุธรรมรักษ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาศักยภาพนิสิตเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกสาธารณะเพื่อเป็นบัณฑิตในอุดมคติไทยโดยใช้ชื่อโครงการว่าบูรณาการวิชาชีพนิสิตมศวเพื่อบริการชุมชนเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาณโรงเรียนวัดบางนางเล็กและโรงเรียนวัดอรุณรังสีอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกโดยมีนิสิตทุกคณะของมศวเข้าร่วมโครงการกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
นับว่าเป็นโครงการที่ดีทีเดียวนะครับที่นิสิตของเราได้ไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม
ค่ะ
ซึ่งในโครงการบูรณาการวิชาชีพมศวเพื่อบริการชุมชนนั้นก็มีทั้งคณาจารย์บุคลากรและนิสิตเข้าร่วมงานนี้เป็นจำนวนมากโดยพื้นที่หลักในการจัดงานก็เป็นที่จังหวัดนครนายกนั่นเองนะครับ โครงการเสริมสร้างจิตสำนึกสาธารณะในนิสิตเพื่อเป็นบัณฑิตในอุดมคติไทยหรือบกสิบเอ็ดได้จัดโครงการบูรณาการวิชาชีพนิสิตมศวเพื่อบริการชุมชนฟื้นฟูโรงเรียนและผู้ประสบอุทกภัย เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาณโรงเรียนวัดบางนางเล็กโรงเรียนวัดอรุณรังสีโรงเรียนองครักษ์ชุมชนตำบลบางลูกเสือและชุมชนตำบลองครักษ์กิจกรรมประกอบด้วยการบูรณาการความรู้ตามวิชาชีพสู่ชุมชนฟื้นฟูปรับปรุงกายภาพโรงเรียนวัดบางนางเล็กปลูกต้นไม้จัดทำสวนหย่อมสวนสมุนไพรซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและประปาและมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์และนันทนาการกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายและออกหน่วยให้ความรู้ด้านสุขภาพกับชุมชนผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรกองกิจการนิสิตองค์การนิสิตสภานิสิตสโมสรนิสิตสิบเจ็ดคณะ รวมทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบคนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรพงศ์สุธรรมรักษ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาศักยภาพนิสิตเป็นประธานโครงการและนางปรีดาอ้วนล่ำเป็นหัวหน้าโครงการ
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปค่ะมหาถือว่าเป็นข่าวแปลกนะที่ยากที่จะเกิดขึ้นกับคนในโลกนี้นะคะเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นเพียงหนึ่งต่อห้าแสนคนเท่านั้นค่ะซึ่งทางแพทย์ของเปรูนะคะก็ได้พบตรวจพบค่ะแฝดปรสิตนะคะที่โตในท้องเด็กวัยสามขวบค่ะ
แฝดปรสิตนี่คือยังไงครับ
แฝดปรสิตนั่นก็คืออ่าเมื่อคุณแม่นะคะมีลูกเนี่ยเป็นลูกแฝดค่ะแต่ว่าเวลาคลอดออกมานั้นเป็นลูกคนเดียวค่ะแล้วคู่แฝดของน้องเขาเนี่ยไปอยู่ในท้องของเด็กที่คลอดออกมา
ครับ ครับ
น่ะก็ตอนนี้ค่ะน้องอายุสามขวบแล้วนะคะก็ท้องโตขึ้นนะคะเพราะว่ามีแฝดปรสิตอยู่ภายในตัวน้องเขาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะแพทย์ทางเปรูนะคะก็ได้ทำการผ่าตัดเพื่อนำแฝด ปรสิตนี้ออกจากตัวน้องวัยสามขวบแล้วค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมว่าทีมแพทย์โรงพยาบาลลาสเมอร์ซิเดสทางตอนเหนือของเมืองชิคราโยในเปรูพบความผิดปกติในท้องของเด็กชายวัยสามขวบจากการตรวจสอบพบเด็กชายคนดังกล่าวประสบภาวะแฝดปรสิตหรือมีตัวอ่อนของเด็กทารกอีกคนไปเติบโตไปเติบโตอยู่ในท้องช้องขออภัยค่ะไปเติบโตอยู่ในช่องท้องของเขาเองระหว่างอยู่ในครรภ์ของมารดาและทำการผ่าตัดออกมาในวันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานี้ซึ่งดอกเตอร์คาร์ลอส แอสโตคันโดหนึ่งในทีมแพทย์ที่จะให้การผ่าตัดในครั้งนี้เปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นยากมากคิดเป็นโอกาสเพียงหนึ่งในห้าแสนรายเท่านั้นส่วนตัวอ่อนในท้องของหนูน้อยนั้นหนักประมาณเจ็ดร้อยกรัมขนาดลำตัวประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรซึ่งหัวใจสมองปอดและลำไส้ของตัวอ่อนนั้นก็ได้หยุดการพัฒนาไปแล้วเนื่องจากการแยกตัวของฝาแฝดขณะเป็นเอมบริโอไม่สำเร็จและการที่ตัวอ่อนเข้าไปอยู่ในท้องของทารกอีกรายแทนนั้นทำให้ไม่สามารถรับสารอาหารได้อย่างไรก็ดีแม้จะหยุดการเจริญเติบโตไปแล้วแต่ว่าตัวอ่อนที่ติดอยู่ในท้องของหนูน้อยนั้นก็มีโครงสร้างร่างกายบ้างแล้วอาทิเช่นกระดูกบางส่วนหัวกะโหลกและดวงตา ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสงสารนะคะที่แทนที่จะออกมาเป็นเด็กแฝดสองคนน่ารักน่ารักแต่ว่ากลับไม่ได้รับสารอาหารเพราะว่าดันไปอยู่ในท้องของแฝดอีกคนนึงนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นความผิดปกติที่จะเกิดขึ้นในยากมากถึงหนึ่งต่อห้าแสนรายนะคะค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะเรามาพักโฆษณากันสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
พี อาร์ swu Present swu Poll รายการที่รวบรวมความคิดเห็นของประชาคมมศว ไม่ว่าจะเป็นเรียนสาธิตนิสิตศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน คณาจารย์พนักงาน บุคลากร รวมถึงผู้บริหารเกี่ยวกับประเด็นสำคัญสำคัญและความต้องการต่างๆ ในแฟนเพจของ พี อาร์ swu ให้กลายเป็นจริงได้เพียงคุณ Tell me your wish ติดตามรายการ swu Poll ได้ทาง Swuchannel และสื่อต่างๆของ พี อาร์ swu เร็วๆนี้ แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะก็กลับกันเข้ามากับรายการ swu News ในช่วงที่สองค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเปลี่ยน location ในการถ่ายทำตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะมหา
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมสวูเทลนะครับที่อาคารบริการศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลหรือว่าอาคารสามร้อยล้านนั่นเองครับ
ค่ะหลายท่านนะคะก็อาจจะรู้จักโรงแรมซูเทลนะคะโรงแรมซูเทลของเราเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะคะรับรองว่าราคาย่อมเยาและก็ location ที่สวยงามจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มารับชมข่าวกันต่อเลยนะคะสำหรับข่าวต่อไปค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะน้องมหาเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าคะ
แอลกอฮอล์ผมไม่ค่อยถูกกับแอลกอฮอล์เลยครับพี่ดิวครับ
โอ้ยสำหรับคอแอลกอฮอล์ต้องฟังไว้นะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคุณเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าสาวเมืองผู้ดีนะคะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะที่ประเทศอังกฤษค่ะเขาเนี่ยก็ถือว่าชอบชื่นชอบการดื่มวอดก้ามาก
ครับ
แต่วอดก้าที่เขาดื่มนั้นเนี่ยกลับเป็นวอดก้าปลอมค่ะซึ่งก็วอดก้าปลอมนั้นเนี่ยเกือบทำให้เขาต้องตาบอดเลยทีเดียวค่ะ สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมว่านางสาวลอเรนแพลตชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีซื้อวอดก้ามาดื่มคนเดียวที่บ้านของเธอในเมืองเชสเตอร์ฟิลด์ของมณฑลดาร์บิเชียร์แต่หลังจากที่เธอตื่นนอนนั้นเธอพบว่าสายตาของเธอพร่ามัวผิดปกติและแม้ว่าผ่านไปกว่า สอง เดือนแล้วแพลตยังมีปัญหากับอาการสายตาพร่ามัวทั้งยังมีทัศนวิสัยแคบลงด้วย ดอกเตอร์วิคัสโซดิวาล่า จากโรงพยาบาลลินคอล์นเคาน์ตี้ระบุว่าอาการของเธอนั้นอาจเกิดจากสารเมทานอลหรือเมทิลแอลกอฮอล์ไปสร้างความเสียหายแก่ประสาทการมองเห็นของเธอซึ่งอาจทำให้เธอตาบอดได้ ค่ะก็ถือว่าเป็นความซวยนิดนึงเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
วอดก้าปลอมนั้นเนี่ยก็ไม่น่าที่จะวางขายในท้องตลาดและเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบบริโภคซะด้วยก็เลยต้องแบบว่ารับผลเสียที่มากับวอดก้าปลอมนี้ไปเลย
ครับจริงๆเรื่องแอลกอฮอล์ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับนอกจากจะไม่ทำลายสุขภาพก็ยังปลอดภัยจากสินค้าปลอมด้วยนะครับ
ค่ะ
และสำหรับข่าวต่อไปนะครับพี่ดิวครับ มีการคาดการณ์กันมาครับว่าในประเทศญี่ปุ่นนั้นในอนาคตอีกหนึ่งร้อยปีประชากรจะลดลงเหลือแค่สองในสามเท่านั้นเองครับ
อืม จากเดิมซึ่งประเทศญี่ปุ่นก็มีประชากรที่น้อยลงอยู่แล้วจะลดลงไปกว่านี้เหรอคะมหา
ใช่ใช่แล้วละครับเพราะว่าจากการคาดการณ์นะครับของทางการนะครับบอกว่าเนื่องจากหนุ่มสาวญี่ปุ่นนั้นแต่งงานแล้วก็มีบุตรช้ารวมทั้งมีบุตรน้อยทำให้มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตนั้นอีกหนึ่งร้อยปีประชากรญี่ปุ่นจะลดลงเหลือแค่สองในสาม
อืม
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับว่ารายงานของกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมของญี่ปุ่นแถลงถึงจำนวนตัวเลขของประชากรที่คาดว่าจะลดลงมากถึงสองในสามในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าเนื่องจากคู่หนุ่มสาวที่แต่งงานนั้นจะมีบุตรช้ารวมถึงนิยมมีบุตรน้อยโดยครอบครัวสมัยใหม่มีบุตรเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดสามห้า คนเท่านั้น และในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าค่าเฉลี่ยอายุของผู้หญิงจะอยู่ที่ เก้าสิบ ปีส่วนอายุไขเฉลี่ยของผู้ชายจะเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเก้าจุดหกสี่ ปีเป็น แปดสิบสี่จุดหกเก้า ปี ทั้งนี้จำนวนประชากรที่ทำนายไว้จากปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน จะลดลงเหลือ แปดสิบหกจุดเจ็ด ในปี สองพันหกสิบ และลดต่ำลงอีกครั้งเหลือเพียง สี่สิบสองจุดเก้า ในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบ หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ หรือหมายถึงไม่มีการเพิ่มจำนวนบุตรให้มากขึ้น ในข่าวนะครับระบุด้วยว่าแผ่นดินไหวและสึนามิทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งมีผู้เสียชีวิตและสูญหายมากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน ก็ส่งผลกระทบต่อตัวเลขประชากรในอนาคตของญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน
ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าใจหายนะที่
ครับ
ประเทศญี่ปุ่นนี้ประชากรลดลงแต่ว่าประเทศของเราเนี่ยก็กลับมากขึ้นทุกปีนะคะอย่างไรก็ต้องส่งกำลังใจกับญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าเขาเจอภัยพิบัติที่เยอะมากทีเดียวถึงกับฆ่าชีวิตประชากรของประเทศญี่ปุ่นไปนะคะ
ครับ
ค่ะและสำหรับข่าวต่อไปค่ะเรามาผ่อนคลายกันค่ะมาหา
ครับ
ชอบรับชมภาพยนตร์ไหมคะ
โอ้ผมนานๆจะไปดูทีหนึ่งครับ
นี่สำหรับใครที่เป็นคอภาพยนตร์เลยทีเดียวนะคะเพราะว่า ในรูปแบบ ทรี ดี นะคะกับภาพยนตร์เรื่อง Journey to ค่ะตอน The Mysterious Island นะคะจะมาพบกับคุณผู้ชมเนี่ยในระบบสามมิติและก็ใน โรงภาพยนตร์
In two weeks, you'll be on the cover of Time magazine.
ธรรมดาค่ะ การกลับมาอีกครั้งกับการเดินทางครั้งใหม่ในแบบ ทรี ดีกับ
Let me warn you, this island is full of dark jungles and terrifying creatures.
Journey to the Mysterious Island เริ่มต้นจากซีนแอนเดอร์สันได้รับสัญญาณรหัสวิทยุจากเกาะลึกลับที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เกาะ
That's emasculating.
พิศวงนี้เป็นสถานที่
What was that?
แปลกประหลาดซึ่งมีมากกว่าความลึกลับน่า
This island's about to go under.
อัศจรรย์เต็มไปด้วย
How much time do we have?
ป่าทึบและสัตว์ดุร้าย
Two, three hours max.
เขาเดินทางมาจากซีก
These aren't rocks, they're eggs.
โลกเพื่อออกตามหาปู่ที่ใช้เวลาครึ่งชีวิตเพื่อเดินทางตามเกาะพิศวงแห่งนี้โดยพาคนนำทางจีนแฮงค์พร้อมกับนักบิน
We just need to move carefully. Lizards have an incredible sense of smell.
If we get torn to bits,
เฮลิคอปเตอร์ และลูกสาวของเขามาด้วยซึ่งการเดิน ทางในครั้งนี้ก็
I'm blaming you.
Way to slay the heart.
เต็มไปด้วยอันตรายพวกเขาจะรอดพ้นไปจากการถล่มของเกาะได้อย่างไรโปรดร่วมเดินทางไปกับ Journey to
Getting the attention of a woman is one of the hardest things to do. So you have got to do this.
What is that?
The peck pop of love. Now go on and throw a berry. Boom.
ค่ะยังไงก็อย่าลืมไปรับชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ในทั้งระบบ ทรี ดี และก็ระบบโรงภาพยนตร์ปกตินะคะสำหรับภาพยนตร์ที่น่าสนใจแบบนี้ค่ะ
ครับและช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องกับเพลงใหม่ๆนะครับพี่ดิวชอบฟังเพลงไหมครับ
ค่ะ อ๋อชอบฟังมากเลยนะคะตามวิทยุต่างๆแล้วก็ใน Swu Radio ทางมหาวิทยาลัยของเราก็รับฟังกันนะคะที่เปิดเสียงตามสาย
ครับและก็เป็นผู้จัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับและก็ตอนนี้ก็มีเพลงใหม่นะครับของหนูนาหนึ่งธิดานะครับชื่อเพลง
ค่ะ
Only You นะครับซึ่งเป็นซิงเกิลที่สองจากอัลบั้มที่หนูนาได้เป็นศิลปินในการร้องเพลงนะครับโดยได้พระเอกหนุ่มเนื้อทองแห่งปีนะครับหมากปริญมาร่วมสร้างความหวานนะครับให้กับมิวสิกวิดีโอ Only You เพลงนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับว่าใน เอ็ม วี นี้จะหวานขนาดไหนครับ
ฉันจะรอคุณทุกลมหายใจค่ะ Only only you ฉันรู้แล้วว่า เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you
ค่ะก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่น่ารักนะคะที่ได้ดารานำอย่างพี่หมากนะคะมาเรียกเรตติ้งซึ่งก็มีแฟนคลับแฟนละครต่างๆเนี่ยชื่นชมผลงานกันอย่างมากมาย และพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมผลงานของหนูนาด้วยเหมือนกัน
อืมนะครับและในช่วงนี้ก็มีข่าวนิทรรศการศิลปะที่น่าสนใจสองนิทรรศการมาให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ
นิทรรศการแรกนะครับเป็นนิทรรศการของคุณสมยศหานอนันทสุขนะครับเป็นนิทรรศการที่หอศิลป์ จี ยี่สิบสาม ศูนย์ศิลปกรรมแห่งประเทศไทยนะครับนิทรรศการจะมีพิธีเปิดนะครับในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ค่ะยังก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะนิสิตและก็บุคลากรทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
ครับและก็มีอีกหนึ่งนิทรรศการนะครับเป็นนิทรรศการของนิสิตนะครับชั้นปีที่ห้าเอกศิลปกรรมศาสตร์ศึกษาสาขาทัศนศิลปศึกษาหรือว่านิสิตครูห้าปีศิลปกรรมนะครับนิทรรศการนี้มีพิธีเปิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยมี คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์เป็นประธานในพิธียังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับ
ค่ะและก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วถึงสองอาทิตย์นะคะกับทางชมชมรมส่งเสริมงานอดิเรกนะคะกับผลงานที่จะให้ส่งเข้าประกวดในโครงการสื่อสร้างสรรค์กับมศวในอนาคตนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็ขยายเวลารับสมัครไปจนถึง
ครับ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับนิสิตท่านใดค่ะที่มีความสามารถและก็อยากส่งผลงานเข้าประกวดนะคะก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตระกูลตอ ดอท คอม สแลช ฮอบบี้คลับ สองห้าห้าห้า นะคะซึ่งก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะลุ้นรับรางวัลรวมมูลค่ากว่า แปดพัน บาทและก็ที่สำคัญจะได้ตราประทับหมวดสามด้วยค่ะ และก็ประชาสัมพันธ์อีกข่าวหนึ่งค่ะสำหรับนิสิตท่านใดนะคะที่มีความสนใจอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่าพิธีกรแบบเรานี้นะคะก็สามารถส่งผลงานอ่ะสมัครกันเข้ามาได้ที่ แฟนเพจของเราที่ Swu Channel ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะโอกาสที่จะเป็นพิธีกรตามความฝันของคุณนั้นอย่ารอคุณอยู่นะคะ
ครับมาร่วมเสริมสร้าง Swu Channel ของเราให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สำหรับหน่วยงานไหนนะครับที่ต้องการจะส่งข้อมูลเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับสามารถส่งมาได้ที่ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์นะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่กองกิจการนิสิตและโรงแรมสวูเทลด้วยนะครับ
ค่ะที่เอื้ออำนวยสถานที่ในการถ่ายทำของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
และก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับสุภาษิตอัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ